ฝนจะตกและชิบหายแล้วกูมาสำเพ็งทำไงเดียคุณวิทย์
ก็ลงไปก่อนสิไป
ไล่เลยเหรอ
รีบๆลงไปได้แล้วไป
และเราก็มาคนเดียวนะคะเพราะวันนี้เราหนีผัวมานะคะชะนีสองนางเนี่ยเป็นคนขายที่ดีมากเลยนะคะกูบอกว่าเจเจ้ลดหน่อยได้ไหมเจเจ้บอกลดไม่ได้แล้วเหลืออยู่เครื่องเดียวจะพังอยู่แล้วอีนี่ก็ไม่ช่วยต่อเลย
ค่ะต่อให้อยู่แม่เจ๊ก็หักเงินเดือนอยู่
ก็เรื่องของมึง <laughs> เราก็อยู่ที่ร้านเหมยเป่าลู่นะคะสัญญากับอีเจไว้แล้วถ้าลดให้เนี่ยจะถ่ายวิดีโอให้เขาเหมยเป่าลู่นะคะสำเพ็ง <laughs> และเราก็ซื้อไป 4,930 บาทนะคะกับร้านเป่ยเหมาลู่ค่ะ ลู่ไม่ลู่ไม่รู้แต่ที่รู้รู้เล็บกูต้องสวยค่ะ
เป็นไงจ๊ะชอบได้กี่ล้านแล้วจ๊ะ
2 ล้านยืนถ่ายรูปประมาณครึ่งชั่วโมง
<laughs> เธอฉันมีอะไรเซอร์ไพรส์เธอด้วย
อะไร <laughs> อีกแล้วเหรอวันก่อนยังแดกหัวกูอยู่เลยเนี่ยกูว่ามาซื้อที่นี่บ่อยนะเมื่อตะกี้กูขอตะกร้าอีเจ้อีเจ้บอกนั่น ให้กูไปหยิบเอง แล้วพอมาทางนี้ มีคนถือให้ด้วย ถือให้ด้วยแล้วดูกูถือเองกูก็ว่ากูไม่ได้ซื้อน้อยกว่าเขานะ
<laughs> บอกว่าแพงบอกว่าแพงแล้วหยิบเอาหยิบเอา
กูโยนก็ได้เขาบอกราคาหน้าราคาหลังราคาหน้าขายส่งราคาหลังขายปลีก
<laughs> เออ
มีอยู่เลขเดียว
<laughs>
กูซื้อประตูน้ำเหมือนเดิมก็ได้ไม่ต้องแหกหนึ่งสำเพ็งค่ะ
เอาไปจ่ายตังค์
ยังไม่เสร็จ 6,765
7,000แล้วก็ลด
7,000 แล้วก็ลดนั่นมีการทวงบุญคุณด้วยเฮียคะต้องซื้อครบเท่าไหร่คะถึงมันจะเดินตามแล้วก็แบบว่าถือตะกร้าให้อะค่ะ
อ๋อทีหลังพี่มาก็กับคนนี้เลยนะ
ฮะ แค่เนี่ยเหรอมาแล้วรอบหน้าเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ลาออกไปมีผัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้ผัวรวยแล้วไม่มาทำงานหรอกเนี่ยกูซื้อตั้ง 7,000 ดู และแล้วเราก็มาซื้อวิกที่ร้านรีวิกผม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ยมีการบอกยื่นให้ผัวแล้วก็ขอถ่ายรูปด้วยให้ถ่ายด้วยใจผัวกูด้วย
เออ เออ ยัง ฉันก็งงว่ายื่นมาให้ทำไม
คิดว่าผู้ชายขอเบอร์โทรศัพท์ผู้ชายไม่ใช่ใช้ผัวกูถ่ายรูปขนตาเบอร์นี้ขายที่ไหนคะ มึงต้องดูช่อง MadamPam แน่เลย
เออ
แต่งหน้าอย่างนี้เนี่ย
นี่เขาเรียกขนตาเหรอฉันนึกว่าป้าสีทองสวัสดีปีใหม่ที่แขวนหน้าร้าน
ไม่เก็ตอะค่ะ
เออน้องมุกฝืดอย่าไปเล่นเลย
อันนี้คือไม้กวาดค่ะ
เออ
ไม้กวาดย้อมสีจอบ
และมือผมก็ซื้อไป 2,450 บาท
ถามว่าทำไมซื้อน้อย
ทำไม
ไอ้ที่กูจะเอาก็ไม่มีไอ้ที่ไม่มีอยากให้กูเอากูก็ไม่อยากเอา
เออ
ยัดเยียด
เป็นความผิดเธอใช่ไหม
ไม่ใช่
ความผิดใคร ซื้อมาไม่ทันไรใช้ไม่ถึงชั่วโมงพังแล้ว
ในบอกของดีมีอยู่อันนี้เนี่ยซื้อไปทำอะไรรู้ปะ
อะไรจ๊ะ
ทำชุด
ฉันนึกว่าเจลหล่อลื่น
<laughs> ไม่ใช่เจลปิดรูอุดรูมันคือกาว
เธอแวะร้านนี้เพราะเธอหิวใช่ไหม
หิวเลยล่ะ
นี่ไงเขาเขียนคอหมามีหลายแบบอยากกินคอหมาละสิ
คอหมาล่าหรือคอหมาย่าง
<laughs> อุ้ยเจอสาวญี่ปุ่น
อันนี้สาวญี่ปุ่นส่วนอันนี้มาม่าตัง หนีเที่ยว
<laughs>
น่ารักอ่ะ
เลือกผ้าเป็นม้วนยังไม่พอใจมาดูผ้าเป็นมัดอีก
ไม่ต้องซื้อผ้าเช็ดหน้าไปตัดชุดตุ๊กตาแล้วค่ะ ง่ายดีเนาะมีหลากหลายสี เนี่ยค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> แล้วก็ซื้อผ้าหมดนี่ไปอีก250 บาท
มึงแล้วกูซื้อเสื้อเด็กอะตัวละ250มาตัดชุดตุ๊กตาแล้วกูใช้นิดเดียวอันนี้คุ้มกว่าเยอะ
แล้วมันไม่สอยตามหิ้งพระล่ะฟรีด้วย
มีเจ้าที่ตามมาด้วยสิ
ไหนบอกจะไม่ซื้ออะไรแล้วแวะทำไมอีก
ฝากเพื่อนมาดู อ๋อแม่ค้าหลอกให้กูถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จให้กูซื้อด้วย
<laughs>
<laughs> แต่ไม่สำเร็จไม่จริงไม่จริงอย่าใส่ร้ายน้องน้องบอก
ดูนะคะดู
เอาขึ้นหน้าปกคลิปเลยค่ะ <laughs> อยากถ่ายรูปแต่ก็ไม่บอกกระชากกูเลยค่ะ แล้วกล้องล่ะคะ
บ้านเบิร์ดไม่ต้องกลับแล้วนอนอยู่นี่เลย
โอ้ยสวยอ่ะ
มึงว่าแม่เหรอ
<laughs>
ขอบคุณค่ะคุณแม่ น้องบอกว่าขอออกคลิป MadamPam หน่อยนะคะประกาศหาผัวค่ะ น้องเบลล่าค่ะ
เดี๋ยวนี้รายการไม่เห็นลงคลิปเลย
มาร์คมึงได้ยินไหมเขาบอกว่าไม่เห็นรายการกูเลย กูอัพคลิปทุกวัน ฮะ
หมายถึงว่าสตาร์ทยูเวน่ะหนูไม่เห็น
ของคุณวิ อ๋อ Start Your Way ไม่
เพจเจ๊งแล้วครับ
เพจไม่ทำอะไรก๊อปคลิปกูไปลงอย่างเดียวเลย Start Your Way กูบอกแล้วไม่ได้ไปไหนยืนอยู่ตรงเนี้ย30
<laughs>
นาทีแล้ว
เออ
คุณแม่อวบมากเลยค่ะ
ชมดีมากเลยค่ะ
<laughs>
วันก่อนแม่นันทาถามว่า จะกำจัดขนกียังไง นี่ค่ะหวีสไลด์ลอยหมุย เดี๋ยวกูจะซื้อไปฝากแม่อันหนึ่งเขาถามว่าเอาไปทำอะไรคะทำสังฆทานเหรอคะเปล่าค่ะตัดชุดตุ๊กตา
ถึงพัดลมตัวแรกพันฉันก็ยังมีพัดลมตัวที่สองได้กลิ่นไหม
ถามฉัน
ถามเธอพัดลมอันนี้แหละที่ตั๊กแตนยืนคล่อม
ได้กลิ่นไหมคะ
<laughs>
ได้กลิ่นไหมคะเริ่มได้กลิ่นแล้วนะคะแสดงว่าไม่เป็นโควิดค่ะ
และมีผมก็ซื้อไป395 บาท
นะดูซิแม่ค้าเขาจะลดไหม ดูจากยอดตังทอน
ขอบคุณมากนะคะ
คิดเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ในคลิปไม่ได้แต่งเข้มอย่างนี้
หมายถึงหน้าเหรอคะ อ๋อแต่งรออ่อนอยู่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวอ่อนแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเพราะเหงื่อเยอะมากนะคะ
และเมียผมก็เสร็จร้านนี้6ไม้120 บาทครับเห็นไหมลิบๆเห็นไหมอะไรชี้อะไรและเมียผมก็ซื้อหมดที่360
จ้า
บาท
ไม่ต้องถามนะเอาไปทำอะไรเมื่อตะกี้ก็ทักว่าโกทำสังฆทานแต่ทางนี้รู้ค่ะน้อง หนูรู้นี่หนูรู้น้องรู้น้องถามเอาไปตัดชุดตุ๊กตาเหรอคะมาดามอันนี้คือคนที่บ้านเน็ตเข้าถึงส่วนคนที่ไม่รู้จักกูคือใช้เน็ตข้างบ้าน
หนักไหมจ้าเมียจ๋าถือของเยอะขนาดนี้
หนักมากเลยค่ะดูเหงื่อสิ
นั่นสิเนาะไปกลับบ้านเถอะ
ไป
ผัวถือของเบาจังเลย และเมียผมก็ซื้อผ้าวิงวับนี่800 บาทนะครับไม่ถ่ายแล้วจะกลับบ้านแล้วง่วงนอนเหนื่อย
หาทำมากๆตัดชุดอีกแล้ว